I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนPGนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับผมอ่ะโอเค ก็วันนี้นะครับเป็นวันเขาดาวอยากสิไปเขาดาวอะไรวันนี้อ่ะมา ก็ขอซื้อฟีเจอร์กับกิเลนก่อนแล้วกันนะ วันนี้ผมก็จะขอเข้าดาวกับสาวถ้ำนะ <laughs> แน่ ปีที่แล้วก็เข้าดาวกับสาวถ้ำปีนี้เอ้ยไม่ใช่ดิปีที่แล้วเข้าดาวกับโรม่านะปีนี้ขอ เปลี่ยนคนบ้างแล้วกันนะเข้าดาวกับสาวถ้ำนะครับผม <laughs> โอเคมากิเลนนะครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าคลิปนี้แจ้งเตือนหรือเปล่านะฝากคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับผมมากิเลนลูกรักนะครับนะลูกเมียน้อยนะครับผม <laughs> สวยงามครับเคช่องสองโอ้โหเกิดเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคนะครับผมสวยครับได้ตัวแถมมาด้วยนะครับผม เต็มข้อกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคจัดไปวัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอเคนะครับไปดูกันต่อเด้อวัยรุ่นเด้อ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคสวย โอเคนะครับมีตัวแถมมาอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นสวยงามครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนด้วยนะครับผมนะก็วันนี้เป็นวันคราวดาวนะครับผม โอเค โอ้โห มีลายเข้าบักปอบโอ้โหมา ก็เจ็ตเบดปิวอยู่นะตอนนี้นะ รับรางวัลอะไรก็ต้องทักไลน์กันนะครับผม โอเค ก็เหมือนจะตึงๆนะเนี่ยคูณ21ไปแล้วนะครับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ จะมาไหมเนาะ สวย ปับก็ไป โอเคนะครับผม โอ้โห ก็เหมือนจะว่าวเยอะจัดนะครับผมวัยรุ่นนะ น่าจะไม่ขาดทุน โอ้โห บุดหวิดนะครับ เกือบจะขาดทุนนะครับผมวัยรุ่นอ่ะโอเค อ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็16หมุนนะครับ 1,273 นะครับผมโอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะขออยากไปเบท30ผมไม่ได้นี่หว่าก็เบท20แล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้นะแถวบ้านนะครับก็มีประชันเสียงนักร้องเสียงเพี้ยนกันบานเลยนะวัยรุ่นนะ เหมือนจะมีคาราโอเกะฟรีนะวันนี้ <laughs> คาราโอเกะฟรีนะครับผม นักร้องเสียงเพี้ยนนะครับเราบริเวณรอบบ้านบานเลยนะครับผม <laughs> อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับรอบนี้ก็ได้คูณ2เหมือนเดิมนะ9หมุนคูณ2นะครับเฮ้ยถือว่าสวยนะสวยนะอย่างนี้สวยนะ มาว่ะ เฮ้ยสวย ตัวคูณยังน้อยอยู่เลยนะ คอมโบไป A มา A มา A มาเฮ้ย A ได้10ได้ย่อง2ปั๊บ โอ้โห A ได้นะ10ได้นะ เป็น Y ได้ทั้งคู่เว้ยเฮ้ยสวย มันต้องอย่างนี้ดิวะเต็มข้อนะครับผมเอาเรื่องนะครับไหลไปไหลไปนะครับตัวคูณก็จะขยับตามคอมโบนะครับผมเต็มกาลาเบล เจาะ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 นะครับนะ อ่ะนะครับน่าจะซูเปอร์นะครับทุกคน รางวัลระดับซูเปอร์ สวยงามครับผม super mega นะครับ อ่ะเหลืออีก5หมุนนะครับผมวัยรุ่น เอาเรื่องเต็มข้ออีกแล้วนะครับนะเป็นอะไรเอ่ยเป็นถุงหรือเปล่า นี่สวยงามครับ เอาเต็มข้อนะครับผมป้าบก็ไปนะครับ600กว่า ถือว่ามาสวยกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย PG นะครับคอมเมนต์กันมา อ่ะโอเคนะครับเหลืออีก4หมุน โอ้ มีตัวแถมมานะครับผมวัยรุ่นเต็มข้อนะครับผมเต่าเอ้ยเป็นเต่าเฉยเลยโอ้ย เต็มคาราเบลนะครับของแท้ นี่เป็นไงเอาสวยงามครับไหลรัวๆนะมาทุกคอมโบนะครับผมสวยงามสวยงามมันสิ้นเดือนด้วยมันจะประมาณนี้นะครับวัยรุ่น โอ้โหโคตรสุดเลยนะ เพราะผมบอกตลอดนะว่าใกล้ๆสิ้นเดือนมันก็จะ แจกเป็นพิเศษอะเอาตรงๆนะ มันก็จะดีกว่ากลางๆเดือนนะกลางๆเดือนไม่เท่าไหร่นะ ตามที่ผมสังเกตนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้สิ้นเดือนมันเหมือนกับมันปล่อยนะประมาณนี้แหละ มันจะแตกดีเป็นพิเศษนะครับ โอเค เอาว้าวไป2เกินไปทิศนี่สวย โอเคนะครับก็หยุดไปเลยดีกว่า464นะครับผม โอ้โห เอาเรื่องนะครับนะ สวย มีต่อไหมเนี่ย โอ้โห ดูคูณ33นะครับ ดอกสุดทัดนะครับผมหมายหวานเจี๊ยบ10 10โอ้โห ถือถ้าเป็น10นะมันก็จะเป็นวายนะวัยรุ่นอ่ะโอเค ก็ไม่เป็นต่อแน่นอนนะครับโอ้โห หวานเจี๊ยบ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ990นะครับผมวัยรุ่นเอาเต็มข้อนะครับคูณถึง35นะครับผม ก็ถือว่าคอมโบเยอะนะ12หมุนนะครับ 7,800นะครับเอาเรื่อง ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม